พลังแห่งลีโอไนดัสกูจัดให้นี่คือสปาร์ตาฮ่า LOG BOTTOM เจ้าเก่าวันนี้นะฮะ Assassin'sCreedOdyssey นักรบรองเท้าแตะเฮ้ยไข่โพเราจะมาถีบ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 ว่าแล้วก็มาเลยเดี๋ยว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  ลงไปเลย เรียบร้อยฮะแหม ข้าแดดองค์เทพอาทินาข้าจะพวยพุ่งไปสู่ท่าน <laughs> ได้ละใครก่อนใครอยากชมวิวก่อนอ้าวนี่ไงเราได้ผู้โชคดีแล้วเฮ้ยนี่ไง นายไม้กวาด นายไม้กวาดอยากจะไปเที่ยว <laughs> อุตส่าห์มาโอ๊ยโอ๊ยป้าไม่เอาดิป้าอ้าวสักดอกโอ้โหมันเหนียวมันเหนียวโอ้ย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 เนี่ยอยากได้คนเนี้ยอยากได้คนเนี้ยหมายมั่นแล้วเนี่ยหมายมั่นหมายมั่นปั้นมือ มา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 เฮ้ยมันสักดอก โอ้ยอีป้า อ๋อรอต่อคิวต่อคิวเป็นคนมีมัญญาต ไปเลยใครอีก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  อุ้ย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  เฮ้ยมันฮึกเหิมมันฮึกเหิม มันฮึกเหิมถีบนะถีบอ้าวป้าใจเย็นนะป้ามีอะไรค่อยๆคุยกัน เฮ้ยป้าเดี๋ยวตกเขาระวัง แย่จัง นักโดนตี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 นต้องมาริมริมมาริมริมมาริมริมแบบนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้ยมึงเอาหน่อยไหมล่ะกูจะถีบไอ้นี่นะเนี่ย ไอ้สองตัวเมื่อกี้มารับแทน เฮ้ยเฮียแม่งข้างว่ะแม่งข้างว่ะ yes เป็ด yes เป็ด yes เป็ดโอ้ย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  เอาไปแดกเฮ้ยเฮียนี่อะไรเนี่ยมึงไปแต่งตัวก่อนไหม เฮ้ยมันจะโหมันถีบไม่โดน ไปไกลๆตีนโอ้โห ยันก็ให้มึงจะสักทีไหมสักทีไหมอะไรเนี่ยแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยเป็นผู้กล้าแห่งสปาร์ตาสักทีปัง สักดอกสักดอก เออจัดให้ เอ้ยใครวะเนี่ยแล้วมึงเสือกอะไรด้วย มันเป็นเมืองสปาร์ตาเมืองแห่งคนจริงคนจริงมึงก็ต้องเจอตีนขอสักทีได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เมื่อกี้ไปไหนวะ โอ้ยจดเพียบจดเพียบชอบชอบสักดอกบี้เอาตีน ตีนโอ้ยแม่งเทพซุสใหม่ละอันนี้น่าจะเป็นโพไซดอน โพไซดอนก็ตีนเลยไม่แล้วตีนนี่รู้สึกว่ามีคนกระเด็นออกไปด้วยนะฮะเมื่อกี้ อ้าวรีโอไนดัสมันเป็นที่มาของคำว่าที่นี่คือสปาร์ตานี่กำลังต้องการพลังแห่งลีโอไนดัสกูจัดให้นี่คือสปาร์ตา ใครจะเอาใครจะเอาเอาเหรอนี่ยันเขาให้ เฮ้ยชาวบ้านแม่งสู้อ่ะแม่งสู้มืออ่ะตีนแม่ตีนเฮ้ยเดี๋ยวจะถีบใครดีวะช่วง slow อ่ะมึงแล้วกันถีบไฮซ่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สักหน่อยไปแล้วบาย